You can see the writing on the pavement. Young kids that grow.
สวัสดีครับ เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับ วันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นการจับกระแสการย้ายทีมของอันเดรนะครับกองกลางตัวรับทีมชาติบราซิล วัยเพียง ยี่สิบสอง ปีนะครับ แต่ว่าในเวลานี้เขาถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เนื้อหอมที่สุดเลยนะครับสำหรับตลาดหน้าหนาวที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่ช้านะครับ อันเดรคุ้นชื่อกันแล้วใช่ไหมครับเคยมีข่าวกับลิเวอร์พูลหนักๆเลยนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ฟลูมิเนนเซ่ต้นสังกัดไม่ยอมปล่อยครับ เพราะว่าต้องการที่จะเก็บอันเดรเอาไว้สู้ศึกในโกปาลิเบอร์ตาโดเรสนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วภารกิจของเขาก็ลุล่วงสำเร็จนำทีมคว้าแชมป์โคปาลิเบอร์ตาโดเรสได้เป็นครั้งแรกของสโมสรเลยนะครับ ถือว่าเป็นการฟาดแชมป์ที่ยิ่งใหญ่ พอภารกิจเสร็จแล้วนะครับอันเดรก็จะตามหาความท้าทายใหม่ๆในลีกยุโรปนะครับ ซึ่งตอนนี้มีลิเวอร์พูล อาร์เซนอล และฟูแล่มที่ให้ความสนใจกัน เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในประเด็นนี้นะฮะ ฟังกันจบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ส่งคอมเมนต์ ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับ ชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางของอีกา Channel นะครับ Super Thanks Super Chat ยินดีเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ ไปเริ่มกันที่ประเด็นแรกครับ เหตุผลอะไรนะครับที่ทั้งอาร์เซนอลและก็ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ควรพลาดในการคว้าตัวอันเดรนะครับ ประเด็นแรกคือราคาแบบนี้มันช่างเหมาะเจาะเหลือเกินครับ ว่ากันว่านะครับราคาตามท้องตลาดในหน้าหนาวครั้งนี้ของอันเดรเนี่ยไม่แพงเลยครับ ไม่เกิน สี่สิบ ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งมีการประเมินว่าค่าตัวของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า ล้าน แน่นอนครับราคานี้เป็นราคาที่ถูกมากเมื่อเทียบกับฝีเท้าความสามารถและคุณภาพในเชิงฟุตบอลของอันเดรแล้วเนี่ยบอกเลยว่าคุณจะได้ของดีราคาไม่แพง แล้วเมื่อมองถึงราคาที่จะต้องจ่ายให้กับฟลูมิเนนเซ่เนี่ยบอกเลยว่าลิเวอร์พูลชอบมากนะครับ ราคานี้บอกเลยมันตรงสเปคเหลือเกินสำหรับลิเวอร์พูลนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอายุยังน้อย ยี่สิบสอง ปีมีเวลาในการเรียนรู้มีช่วงเวลาในการพัฒนาฝีเท้า ถ้าสัก สามสี่ ปีข้างหน้าจะขายต่อยังได้ราคางามๆนะครับ อายุน้อยร้อยความสามารถใฝ่เรียนรู้อะไรแบบนี้เรียกได้ว่าลิเวอร์พูลชอบ แล้วก็อย่าลืมคือลิเวอร์พูลเนี่ยอ้าแขนต้อนรับเลยนะฮะ เพราะว่าเข้ามาแล้วเนี่ยคุณสามารถการันตีตัวจริงได้เลยด้วยซ้ำนะครับ เป็นกองกลางตัวรับหมายเลขหกที่ลิเวอร์พูลตามหา นะฮะรวมถึงพวกเขาพร้อมแล้วนะครับมีพี่ลงพี่เลี้ยงเยอะนะครับอลิซงเบเกอร์นี่คือรออยู่แล้วล่ะฮะ ว่าจะ เป็นพี่เลี้ยงของอันเดร ในขณะเดียวกันครับราคานี้อาร์เซนอลเองก็ชอบนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็ลงทุนไปพอสมควรกับไคฮาแวร์ตซ์กับดิเกนไรส์หลักร้อยล้านนะฮะ พอมาเป็นราคานี้เนี่ยบอกเลยว่าอาร์เซนอลเองก็แบบโอเค พร้อมที่จะจ่าย เช่นกันกับฟูลแลมนะครับฟูลแลมของมาโกซินวาเองก็มองถึงกองกลางตัวรับธรรมชาติอีกคนหนึ่งครับคือง่ายๆเนี่ย ก็จะเข้ามาแทนที่เจ้าปาลินยาแหละนะครับที่อาจจะย้ายไปอยู่ทางบาเยิร์นในช่วงตลาดหน้าหนาวนะครับดังนั้นนี่คือสามทีมที่มีความสนใจในการคว้าตัวอันเดรครับในราคาที่ไม่แพงเลย นะครับนั่นคือประเด็นแรก ทีนี้มาดูประเด็นที่สอง นะครับนั่นคืออันเดรครบเครื่องมาก อันเดรครับถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะในยุคนี้ที่มีความครบเครื่อง ทั้งเรื่องของเกมรับแล้วก็เกมรุกนะครับ การวางบอลยาวจากแนวลึกเปิดบอลจากทางด้านหลัง ที่มันสามารถจะเป็นอาวุธลับให้กับลิเวอร์พูลได้ ซึ่งแน่นอนครับ นักเตะแบบนี้ลิเวอร์พูลจำเป็นต้องมี และอันเดรถือว่าเป็นนักเตะที่มีวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมนะครับ รวมถึงการเป็นผู้นำรวมถึงการเป็นผู้เล่นที่สามารถยกระดับการเล่นได้แน่ๆครับเพราะว่าเขามี stat หรือว่าสถิติในการเปิดบอลที่แม่นยำมากๆเป็นผู้เล่นอายุน้อยเป็นผู้เล่นที่มีพละกำลังสูงมาก วิ่งแบบไม่มีหมด วิ่งไล่คู่แข่งตลอดทั้งเกมบอกเลยว่าทรงนี้ ลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอล ต้องมีนะฮะ แล้วที่สำคัญคือเกม counter pressing หรือว่าการรุมบีบแย่งบอลกลับคืนมาให้เร็วที่สุดเนี่ยบอกเลยว่าคืองานถนัดของอันเดรเลยนะครับเขามี stat ที่ยอดเยี่ยมและนี่คือจุดแข็งของลิเวอร์พูล ที่ผมบอกเลยว่าอย่าปล่อยผ่าน อย่ามองข้ามเพราะว่านักเตะอย่างอันเดรเนี่ยบอกเลยว่ากัดไม่ปล่อย และเขาไม่ชอบด้วยนะครับที่จะปล่อยให้คู่ต่อสู้มีเวลาผ่อนคลายง่ายๆนะครับไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลนะครับ บอลทรงนี้อาร์เซนอลเองก็ต้องการมาช่วยงานดิแคนไรส์ด้วย แล้วทักษะการเล่นบอลสั้นๆครับบอลแบบโต๊ะเล็กอ่ะหนึ่ง สอง สามใกล้ๆกันแบบสามเหลี่ยมบอกเลยว่าอันเดรนี่แบบเชี่ยวชาญนะครับ ไม่ค่อยเสียการครอบครองบอลง่ายๆและแน่นอนครับเขาจะมีส่วนร่วมกับการบิวอัพบอลจากแดนหลังขึ้นมาสู่แดนกลางแล้วรวมไปถึงไปข้างหน้าแล้วเขาเองนะครับเคยเล่นในตำแหน่งศูนย์หน้ามาก่อนเพราะฉะนั้นการเล่นเกมรุกเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเขาสามารถสอดตัวเองขึ้นมาทะลุทะลวง แล้วก็มาช่วยงานทางด้านบนได้แบบไม่เคอะเขิน แล้วอันเดรยังสามารถปักหลักลงเล่นได้หลากหลายตำแหน่ง แล้วมันทำให้ กุนซือเนี่ยคิดงานได้ง่ายมากขึ้นนะครับเห็นความครบเครื่องของอันเดรหรือยัง ดังนั้น ลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอล ไม่ควรพลาดนะครับ ทีนี้มาดูประเด็นที่สามครับมิดฟิลด์ สองจุดศูนย์ ในฝันของหงแดงนั้น จะต้องมีจิ๊กซอว์ ที่ชื่อว่าอันเดรนะครับ อ่าตอนนี้นะครับคือถ้าใครเป็นแฟนเดอะคอปเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะพึงพอใจนะครับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับตัวเก่าๆหายไปเยอะมากแต่ก็แลกมาซึ่งตัวใหม่ๆที่เติมความสดเติมความห้าวเติมความแปลกใหม่เติมมิติที่หลากหลายมากขึ้นจากตัวของโดมินิกโซโบสไลนะครับที่เราได้เห็นแล้วนะครับว่าเขาไม่ได้เสียเวลาในการปรับตัว เขาลงมาแล้วเล่นได้เลยคือแบบไม่ต้องสาธยายอะไรมากนักนะครับมีส่วนร่วมกับเกมค่อนข้างเยอะแต่มีแค่เกมเดียวล่าสุดเนี่ยที่เจอกับลูตันที่เขา drop ไป แต่โซโบนั้นก็ถ้าจะเป็นตัวกำหนดทิศทางของทีมพูดง่ายๆเลยนะครับตอนนี้โซโบเองก็เป็นกองกลางที่ทีมขาดไม่ได้อเล็กซิสแม็กลิสเตอร์นะครับแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดของเขาตำแหน่งที่ถนัดที่สุดของเขา แต่เขาเองก็กำลังปรับบทบาทในการเล่นกองกลางตัวรับ ควบคู่ไปกับความสามารถที่เขามีอยู่ในตัวนะครับ แล้วก็ยังเห็นในเรื่องของการเติมเกมรุก ตามที่เขาถนัดด้วยดังนั้นการที่ถ้ามีอันเดรเข้ามาเนี่ยอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์อาจจะต้องขยับตัวเองขึ้นไปยืนข้างหน้าสูงกว่าเดิมแล้วมันจะเป็นตำแหน่งที่เขา ถนัดด้วยแล้วจะเป็นบทบาทที่มันจะเอื้อคุณภาพในตัวอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ได้เป็นอย่างดี ไรอันกาเฟนแบกครับ ตอนนี้ก็เริ่มปรับตัวได้ดีมากขึ้นนะครับการจับบอล first touch ดูเนียนตามากและมีเปอร์เซ็นต์ในการผิดพลาดน้อยลงเรื่อยๆนะครับรวมถึงการมีส่วนร่วมกับทีมเพิ่มมากขึ้น แน่นอนครับสามคนนี้มันทำให้แดนกลางของลิเวอร์พูลดูดีขึ้นกว่าเดิม นะครับอย่าลืมว่ายังมีเคอร์ติสโจนด้วยนะครับที่จะเป็นอะไหล่ชั้นดีในขณะที่ฮาร์วีย์เอเลียตนะครับก็ดีวันดีคืนเป็นตัวโจ๊กเกอร์แล้วในเวลานี้สเตฟานไบเซซิชอีกแล้วก็รวมไปถึงทางติโก้อันตรา ถ้าได้อันเดรเข้ามามันจะทำให้เกมแดนกลางของลิเวอร์พูลกลมกล่อมมาก โดยจะมีกองกลางตัวรับธรรมชาติ เล่นอยู่ตรงนั้นนั่นคืออันเดร แล้วก็ตำแหน่งตรงนั้นก็จะเป็นวาตารุเอนโดเป็นตัวสำรองโดยมีสเตฟานไบเซซิชอีกคนหนึ่งเป็นตัวสอดแทรกส่วนมิดฟิลด์หมายเลขแปดนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็จะมีเคอร์ติสโจนมีโซโบสไลมีกราเฟนแบกมีแม็กลิสเตอร์มันจะเป็นภาพที่มันดูดีขึ้นมากๆนะครับนี่คือมิดฟิลด์ สองจุดศูนย์ ในฝัน ของลิเวอร์พูลเลยนะครับ ดังนั้นนี่จะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย ที่ เจนคล็อปรอเพราะว่าเขาเองก็รอกองกลางตัวรับเจ๋งๆมาหลายคนแล้วนะครับแล้วก็น่าจะจบที่อันเดรถ้าไม่มีอะไรผิดเพี้ยนในฐานะ ตัวเต็งจ๋าเต็งหนึ่งในการคว้าตัวอันเดรเข้ามาร่วมทีม ทีนี้มาดูประเด็นที่สี่ครับ อาร์เซนอลเป็นเต็งสองนะครับ เป็นเต็งที่ร้านผู้ถูกกฎหมายยังไม่สามารถกาชื่อพวกเขาออกจากสารระบบในการลุ้นการคว้าตัวอันเดรได้ แล้วอาร์เซนอลเองก็รู้ตัวเลยนะครับว่า ไม่ได้ต้องการแค่กองหน้าตัวเป้าสำหรับตลาดหน้าหนาวนี้นะครับตลาดหน้าหนาวนี้อาร์เซนอลมีข่าวกับอีวานโชนี่นะครับแต่เท่านั้นไม่พอนะครับตอนนี้ดูเหมือนว่ากระแสในการคว้าตัวกองกลางตัวรับของอาร์เซนอลเนี่ยแรงมากขึ้นว่ากันว่าเอดูล็อกเป้าเช่นกันนะครับเอดูซึ่งเป็นอดีตนักเตะของอาร์เซนอลและตอนนี้คือ มีบทบาทชัดเจนในการคว้าตัวให้กับทางอาร์เตต้าเนี่ยก็ ล็อกเป้าเรียบร้อยว่าอันเดรคือผู้เล่นที่เหมาะสมและก็คู่ควรที่สุดกับการเป็นนักเตะชุดใหญ่ของปืนใหญ่นะครับซึ่งจะเข้ามาช่วยกับทางด้านของ ดีแคนไรซ์นะครับในการเล่นกองกลางเชิงรับ แล้ว ประกอบกับตอนนี้เห็นแล้วนะครับว่าดีแคนไรซ์เนี่ยโอเคถ้าเล่นคนเดียวเขาก็เอาอยู่แหละแต่ถ้ามีใครสักคนเข้ามาช่วยเขาเนี่ยมันก็จะดูดีกว่าคือถ้าเป็นคนที่แบบเล่นได้แกร่งกว่าแข็งกว่าดุกว่าเกรี้ยวกราดกว่าทางด้านของจอร์จินโญ่ มันได้เป็นเรื่องที่ดีที่จะทำให้ดีแคนไรซ์เนี่ยคืองานก็ไม่ได้หนักมากซะจนเกินไป ประกอบกับตอนนี้นะครับโทมัสปาเตเองก็ มีอาการบาดเจ็บนะครับคือปาเตตอนนี้ก็คือร่างกายเปราะบางมาก ไม่สามารถที่จะคาดหวังอะไรเขาได้อีกแล้ว นะครับดังนั้นมันคือจุดที่อาร์เซนอลเองจำเป็นที่จะต้อง คว้าตัวมาให้ได้ เพื่ออะไรครับเพื่อเป็นการ ทำสงครามในการแย่งแชมป์กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ ถ้าคุณภาพเชิงลึกคุณไม่ใหญ่และก็ไม่ยาวพอบอกเลยว่าคุณอาจจะจบก็ได้อาจจะไปไม่ถึงดวงดาวก็ได้เพราะว่าการใช้งานดีแคนไรซ์ตลอดเวลาตลอดทุกเกมตลอดทั้งสัปดาห์ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยมันต้องมีเกมที่จะให้เขาพักบ้างดังนั้นอันเดรก็คือหนึ่งในจิ๊กซอว์สำคัญที่จะเข้ามาผนึกกำลังร่วมกับ ดีแคนไรซ์มีมาร์ตินโอเดการ์ดมีจอร์จินโญ่มีฟาบิโอวิเอร่า นะครับมีคายฮาวเวสอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นก็จับตานะครับสำหรับแฟนปืนซึ่งลุ้นได้ครับอยู่ที่ว่าเอดูจะไปโน้มน้าวจิตใจอันเดรได้ดีมากน้อยเพียงใดนะครับรวมถึงในเรื่องของการปรับตัวผมเชื่อว่าไม่น่ามีปัญหาหรอกเพราะว่ามีพี่เลี้ยงอยู่เยอะนะครับกราเบรียลเชซุสกราเบรียลเมติเนลลี่มีกราเบรียลมากันเยสนะครับพร้อมที่จะช่วยเหลือประคับประคองอันเดรถ้าหากว่ามาสวมเสื้อ สีแดงของปืนโตนะครับทีนี้ปิดท้ายกันที่ประเด็นที่ห้า นั่นก็คือ หงปืนแม้กระทั่งฟูลแลมที่ตกเป็นข่าวอย่าประมาทนะครับผมเชื่อว่าตอนนี้มีทีมดังๆหลายทีมเริ่มที่จะหันมามองอันเดรแล้วเพราะเขารู้ไงว่าอันเดรย้ายทีมแน่ในช่วงเดือนมกราคมแล้วราคาไม่แพงด้วยหลายๆทีมอาจจะบอกว่าเฮ้ยงั้นกูขอไปจอยด้วยดีกว่าอ่ะอย่างเช่นนิวคาสเซิลนะครับนิวคาสเซิลนี่ชัดเจนแล้วว่าเอ็ดดี้ฮาวออกมาบ่นแล้วว่าจำนวนผู้เล่นของตัวเองเนี่ยน้อยลงเพราะว่าซาโดโตนาเล่แบนมีตัวเจ็บด้วยแล้วบรูโน่ กิมาไรส์อาจจะแบกไม่ไหวนะครับตัวอื่นก็ยังเป็นแค่ตัวประกอบเท่านั้นในขณะเดียวกันล่าสุดโจลินตันต้องขยับขึ้นไปเล่นหน้านะครับดังนั้นก็ต้องมีการเสริมทัพอาจจะเป็นการเสริมแบบคาวินฟิลิปส์ก็ได้จากตัวแมนซิตี้แล้วก็มาดึงตัวอันเดรีคนหนึ่ง เพื่อเป้าหมายสูงสุดที่วางเอาไว้ แมนซิตี้เองนะครับก็อาจจะมองเพราะว่าแมนซิตี้ล่าสุดจอห์นสโตนเจ็บแล้วแล้วกองกลางตัวก็หายไปคนหนึ่งอาจจะมีโรดรีแต่ถ้าโรดรีไม่อยู่ล่ะเห็นไหมมันใช้คาวินฟิลิปไม่ได้นะครับถ้าโรดรีไม่อยู่อันนี้ก็เป๋เช่นกันดังนั้นอาจจะเลือกเอา อันเดรก็เป็นไปได้หรือแม้กระทั่งเชลซีเชลซีจอมปาดก็ประมาทพวกเขาไม่ได้ถ้าหากว่าพวกเขาอยากจะได้จริง เชลซีก็พร้อมที่จะสู้เหมือนกันนะครับดังนั้นประเด็นที่ห้าเนี่ยก็คือประเด็นที่น่าจะมีหลายๆทีมจับตาสถานการณ์ของอันเดรมากพอสมควรไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลหรือแม้กระทั่งฟูลแลมแต่ตอนนี้เป็นลิเวอร์พูลที่เต็งหนึ่ง สองคืออาร์เซนอลสามเป็นฟูลแลมนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาจับกระแสกันต่อสำหรับเรื่องของอันเดรในคราวต่อไปแต่ครั้งนี้เนี่ยมาเรียกได้ว่า เป็นการเรียกน้ำย่อยกันก่อนนะครับผมเชื่อว่าการคว้าตัวอันเดรนี้ดุเดือดแน่นอนนะครับนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยที่อยู่รับฟังกันอย่าลืม support ช่องทาง Eka Channel นะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always.